สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับเกม Cabal Mobile นะ ก็ วันนี้จะมา จัดเปิดกล่องหน่อยนะครับ กิจกรรม แลกกุญแจนะครับ มีกุญแจ สีทองกับกุญแจสีเงินนะครับ ก็ ถ้าเรามีกุญแจแล้วเราก็ มาแลกกับ เอ็น พี ซี เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ อีเวนต์เนาะ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ใช้ กุญแจ silver นี่ห้านะครับ กุญแจทองเนี่ย golden สาม แล้วก็เงินอีก หนึ่งจุดห้า เอ็ม นะครับ ของผมน่าจะได้ประมาณหนึ่งร้อยเซตเนาะ หนึ่งร้อยเซตก็จะเป็นร้อยห้า ล้านเลยนะครับ โอเค เต็มคลัง เต็มกระเป๋าได้ยี่สิบ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ลุ้นๆกันไปเลย เริ่มหนึ่งนะครับ อ่า ซื้อมานะครับผม <laughs> เอ่อ บอกตรงว่าซื้อมานะครับ ไม่ได้ลงเองนะ ก็เขาขายเซตละหกบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทดสอบให้ดูว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับ กับเงินหกร้อยบาทนะครับ เนี่ย Reduction ห้าสิบ เจาะเกาะ เก้าสิบ เลยนะครับ อ่า ใส่แล้วเรียงไหมเนี่ย ไหนอะ อันนี้ผมเจาะเกาะสามสิบ คิดดาเมจสิบ เอ่อ ใส่ได้ไหมเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะใส่ ตรงนี้ได้ไหมนะ ก็ได้นะครับ อ๋อ ได้เหล็กแดงเพิ่มขึ้นด้วย งั้นก็เก็บไว้ก่อนฮะ นะครับ มาอีกแล้วนะ เลเวลแปดนะครับ นี้ที่ได้ไปสามสิบนะฮะ เลเวลแปด เลเวลแปด จี เอ็ม เนี่ย อ้าว โอ้ ผมยังไม่รวมตรงนี้นะ อ่ะ เอาไว้ ตอนนี้เลเวลแปด ร้อยแปดสิบ เอ็ม นะครับ จัด อ่า พอจัดแล้วมันเหลือนี่หว่า โอเค ก็เดี๋ยวซื้อเพิ่มมานะครับ เปิดไปกี่กล่องแล้วเนี่ย ห้ากล่องแล้วนะครับ หกกล่องเนาะ สิบกล่อง ฟอร์ดวิงนะครับ สามชั่วโมง ไอ้เชี่ย <laughs> แล้วแม่งปีกผม มันยังไงล่ะ มันต้องใช้ Essence of Wing มีหรือยังนะเนี่ย ผมยังไม่แน่ใจว่ามัน มันอัพเลื่อนขั้นได้หรือยังนะครับ คิดว่ายังไง นี่เปล่า Essence of Wing ไม่มีนะครับ ใช่ไหม มันต้องคราฟเหรอ เออ ซื้อเจาะเกาะดีไหมครับเนี่ย อีกเก้าพันห้า โอเค ต่อไปจะเปิดทีละห้าเลยนะครับ นะ เลเวลเจ็ดนะครับ ไป โอ้โห ถามหน่อย มีเปล่าเนี่ย มีจริงเปล่า ของดีเหมือนที่บอกอะ หกร้อยบาทนะครับ ไม่รุ่งก็ร่วงแหละ นี่นะครับ สิ่งของที่ จี เอ็ม อยากให้เราทำนะครับ นะครับ โอเค ก็เหมือนเหมือนเดิมเนาะ นี่ครับ เหมือนเหมือนเดิมนะครับ วนๆอยู่อย่างนี้เนาะ ไฮสคูลนะครับ ก็มันเหมือนเดิมนะครับ หมดไปแล้วเท่าไหร่เนี่ย แล้วอันไหนขายได้บ้างเนี่ย โอ้โห เอ แล้วผมเปิด ทีเดียวหมดเนี่ย มันจะคลิปมันจะเร็วไปไหมครับ โอเค ไม่เป็นไร ผมจะเปิดทีเดียวหมดไปเลย ยี่สิบเจ็ดกล่องนะครับ โอเค นี่ไง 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 สรุปแล้วก็มันวนแต่ของสิ่งของที่มันแบบเดิมๆตลอดเลยนะครับ เนี่ย ก็เป็นคุมแบบนี้แล้วก็ยาแบบนี้นะครับ <laughs> สรุปแล้วก็คือเกลือมากเลยนะครับสำหรับกล่อง อ่า กล่องกิจกรรมนะครับ ก็ แต่ถ้าเราหามาเปิดเองก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ได้ลงทุนอะไรเนาะ แต่ถ้าจะซื้อมาแล้วก็เปิดก็ ทำให้ดูแล้วนะครับว่า จริงไม่เป็นท่านะครับผม อ่ะ โอเคนะครับ ดูครับ มัน มันก็ขายไปได้เนาะ สิบกว่าวัน เจ็ดวันอย่างเงี้ย สิบห้าวันอย่างเงี้ย ผมใส่กี่วันเนี่ย แค่สิบห้าวันเหมือนกันนะครับ นะ อ๋อ ยังไม่หมดนะ ยังไม่หมด ยังเหลือนะ ช่องมันเต็มนะครับเมื่อกี้ เอาสิ มา เอา เอา เอาทีละสิบเอ็ดแล้วกันนะครับ อ่ะ ปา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  เหมือนเดิมนะครับ เดิมๆทั้งนั้น เอ๊ะ ของแรอยู่ไหน ของแรมีแค่ตัวหนังสือบอกนะครับ ไม่ได้มีเปิดออกมาไม่ได้จริงๆนะครับ อ่า ยังเหลืออีกนิดนึงนะครับ โอเค เหลือหกกล่องนะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะ ครบหมดแล้ว อ่า ของที่ได้ก็จะ เท่านี้นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย ไฮสคูลนะครับ แล้วก็ มีประโยชน์บ้างนิดหน่อยนะครับ สำหรับคลุมนะ ส่วนอย่างอื่นก็ไม่ออกเลยนะครับ เออ น่าเกลียดไหมนะครับ มันวนๆแต่ของพวกนี้อะ มันน่าจะแบบมีอะไรที่มันแปลกๆบ้างเนาะ เราเปิดตั้งยี่สิบกล่อง <laughs> เปิดร้อยกล่องก็ยังไม่ได้นะครับ โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับ ขำๆเนาะ จริงๆแล้วผมก็ คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วแหละ ก็เลยทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะฮะว่ากล่องพวกนี้มันไม่คุ้มนะครับ ถ้าเราจะซื้อเนาะ ก็ผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรต้องใช้นะ มัน มันก็เป็นแต่คุมอย่างเดียวนะ มันไม่ใช่ อ่า มันเป็นคอสตูมชุดนะ ไม่ใช่คอสตูมมอไซค์หรือว่าอะไรนะ มันก็ ต้องเลือกใช้หนึ่งอย่างเท่านั้นนะครับ โอเค โอเค โยนล้านแอมเรทสิบห้าไม่เอาครับ ชิบ คีย์บอร์ดก็เน่าเหลือเกินนะครับ โอเค แหม่ใส่ชุดดำ น่าจะลบทิ้งนะครับ อ่า ก็มีเวลาสามชั่วโมงนะสำหรับ ใช้พวกนี้เนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะใช้ตัวไหน โอเค ต้องใช้แล้วแหละ เอาตัวไก่มาใช้แล้วล่ะ เดี๋ยวเอาตัวตัว ดี เอ็ม ลอง อัพ ปีกดูนะครับ ปีกผมเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ย สิบหกนะครับ มาเวลสิบเจ็ดนะครับ ได้หนึ่งเวลเนาะ โอเค อ่า ยังมี โอเค นะ จึงยับจึงยับเลยนะครับผม คำๆนะครับ หลังจากชื่อ อ้าว ขายออกแล้วนี่นา นี่ ขายเก้าร้อยเก้าสิบเก้าได้ไหม ซื้อรูนปฏิเจาะเกาะดีกว่าครับ คำๆไป นี่พันสี่นะครับ เก็บสองสามวันก็ได้แล้วนะ วันหนึ่งผมได้ประมาณสี่ร้อยเม็ดเนาะ เพราะว่า ผม เอาตรงว่าผมบอทนะครับ <laughs> ผมปล่อยบอทนะ อ่า แล้วก็นี่นะครับ อัพแพทใหม่มาแล้วนะครับ ออร่านะครับ อ่า ตอนนี้ผมอัพไปถึงตรงเลเวลสามนะ จริงๆแล้วตัวเลขมัน สลับกันหรือเปล่านะ น่าจะสลับเนาะ คนแปลนะครับ โอเค อันนี้ อควา อควา อควาน่าจะเป็นลมหรือเปล่า ก็ออร่าท่านะครับ สองช่องแรกก็จะเป็น ช่องโจมตีเพิ่มพลังโจมตีอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ เพิ่ม Attack อ่า ปฏิเสธ ลบหลีก ปฏิเสธ อะไรเนี่ยนะครับ ก็ สำหรับ น่าจะอันนี้เอาไว้ สอยคนนะ ลงวอลนะครับ อันนี้น่าจะลงดันนะ แต่ผมเน้นแบบสายดันนะครับ ก็จะใช้แบบนี้นะ สำหรับออร่าท่านะครับ ก็ ต้องมี โอ เอ็กซ์ พี เลเวล ห้าสิบ ขึ้นไปนะครับนะ แล้วก็สามารถสร้าง guild book อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ก็ สามารถใช้สเตนโคนห้า แล้วก็โซคีหนึ่งนะครับ สำหรับ การเรียนนะครับ แต่ละขั้นเลยนะครับผม อ่า ซื้อ ซื้อมาแล้วหกนะครับ อ่า ผมเดี๋ยวผมคราฟให้ดูเลยนะครับ เพราะว่าผมจะต้องอัพ อัพ อัพ ตันหรือเปล่าเนี่ย อ่า สำหรับหินนะครับ หินออร่าก็คือต้องซื้อหิน อินเนอร์อบตรงนี้นะครับ อืม เม็ดละหนึ่งแสนนะครับผม โอเค ต่อการแปลงหนึ่งรอบเนี่ยนะครับ แล้วก็ skill point ตรงนี้นะครับ ได้จากการใช้งานเป็นเวลานะครับ สามร้อยวิต่อหนึ่งแต้มนะ ก็นี่นะครับ ตอนนี้ผมมีแปดสิบเอ็ดแต้มนะครับ ปลดล็อกใช้สองนะครับ แล้วก็ กล้วยนะครับ จะเป็นกล้วยนะครับ กล้วย กล้วยได้จากไหน กล้วยได้จากตรงนี้นะครับ ก็ challenge นะครับ challenge guild นะครับ ก็หนึ่งวันก็จะประมาณนี้นะครับ จะได้ตรงนี้นะครับ นี่ไง อ่า ผมรับไปหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ รับมาแล้วก็จะอยู่ใน คลังกิจกรรมเนี่ยนะครับ โอเค อย่างนี้นะครับ รับไปหมด ก็กดรวมเข้าไป ก็จะได้นี่นะครับ กล้วยกล้วยกล้วยนะครับ โอเค จากนั้นก็ สามช่องนี้อัพตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าอัพอัพข้ามตรงนี้ไม่ได้นะ โอเค อ่า จากที่เห็นก็คือ stat อ่าหรือว่า status มันเนี่ย stat เนี่ย มัน ถ้าอัพเต็มมันจะได้ประมาณนี้นะครับ หรือเปล่านะ เพราะว่านี่นะครับ ช่องนี้เป็นแอมนะ ซึ่งซึ่งในนี้มันไม่มีบอกว่าได้แอมเนาะ อ่า อันนี้ crit damage ก็ สูงสุดก็คือสิบนะครับ สิบ บวกแปดนะครับอันนี้คือ คืออัพมาแล้วแปดนะครับ ก็คือตัวนี้ เป็นสิบแปดนะ ว่า ตัวนี้น่าจะเพิ่มให้ อ่า จะลองดูนะครับว่ามันเพิ่มหรือเปล่า เพราะว่า ผมว่าน่า น่าจะ แปดสิบแต้มน่าจะอัพได้อยู่นะ เพราะว่าใช้สามแต้มนะครับ ต่ออัพหนึ่งครั้งนะ โอเค ห้า โห อันนี้ใช้สี่นะ ก็อัพเลยนะครับ เอาให้ตัน อันนี้ใช้สี่เล่มนะครับ ขั้นสุดท้าย โอเค ก็ค่อนข้างจะใช้งบเยอะอยู่นะครับ ก็อันนี้สิบ อันละ สิบ เอ็ม เลยนะครับ โซคี แล้วก็ สเตนโคนอีกนะครับ อย่างละห้าเลยนะครับ ตอนนี้ราคามันพุ่งมากเพราะว่ามันจำเป็นเลย โอเค ออร่า ปลดล็อกแล้วนะครับ แล้วก็อัพแปดแต้มนะ อ่า พี วี อี อ๋อ สกิลแอมเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อกี้มันไม่มีเนาะ ปึ๊บ อ่า เต็มแล้วเนาะ สิบแปดบวกสอง ยี่สิบบวกห้า นะครับ ก็ นี่นะครับ โอ้โห พออัพตันก็จะเป็นเปลี่ยนหน้า เป็นหน้านี้เลยนะครับ เนาะ ดูโหดร้ายขึ้นนะครับ นี่นะครับผม อืม ก็ status ดูตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ Awaken เนี่ยนะครับ ใน แอม สิบ ในคีย์ดาเมจนะครับ ยี่สิบ ก็จอเกาะ ยี่สิบห้า นะครับ พี วี อี ก็คือตีมอนนะครับ อ่า ส่วนพื้นฐานก็ได้ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ก็คือขั้นเลเวลหนึ่งอัพปุ๊บจะได้เท่านี้เลย เพเนสี่สิบ สี่สิบ บวก ยี่สิบห้า ก็เป็น หกสิบห้า เองนะครับ นี่นะครับ อ๋อ อันนี้มันก็คือช่องแรกเนาะ status พื้นฐานเลยนะครับ พวกนี้ก็คือ ขั้นหนึ่งเลยนะครับ ก็คือก็ขั้นจะได้ตัวนี้เลยนะ เลเวลหนึ่งจะบวก Attack แค่ห้าเท่านั้นนะครับ อ่า เหลือยี่สิบห้าแต้มนะครับ เอ๊ะ เป็นคนผมหรือยัง หมดหรือยัง ยี่สิบสามเม็ดนะครับ ก็จะได้ห้าอัน ผมต้องเรียนอันไหนนี่ อืม หรือว่าผมเรียนสายตีดีกว่า น่าจะเรียน ธาตุไฟแล้วกันนะครับ นะ ซื้อก่อนนะ มีตังค์นะครับ มีตังค์ เก้าพันเก้า นะครับ ค่อนข้างจะรวยนะ ตังค์ผมได้มาจากขาย อ่า อี เอ็กซ์ สาม ดาบออกนะครับ ผมยังไม่ได้ปล่อยขาย M เลย ช่วงนี้ M ถูกมาก ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดสองแปด โอ้ แทบจะแจกฟรีกันเลยทีเดียวนะ เฟรมนะครับ เฟรมเนาะ ไฟ โอเค ก็ขั้นแรกก็กดใช้เลยนะครับ ปั๊บ มาแล้วนะ ส่วน ส่วนจะอัพก็ต้องเข้ามาในนี้นะครับ นะ แล้วก็อัพ แต้มออร่าก็คือเราใช้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นออร่าไหนนะครับ มันก็จะได้แต้มมาอัพเหมือนกันนะ อ่ะ ไม่จำเป็นต้อง สายฟ้านี่ต้อง ใช้เฉพาะสายฟ้าถึงจะได้อัพสายฟ้านะครับ ไม่ใช่นะครับ ผมใช้แต่สายฟ้านะครับ ได้แต้มมา ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เอามาอัพ ธาตุไฟได้นะครับ โอเคเนาะ อันนี้ Attack Up อันนี้เป็นเสียนลบหลีกนะครับ โอเค ก็ก็ต้องอัพทุกอันนะครับ เพราะว่า ต้องข้าม ต้องเต็มหมดค่อยจะไป เลเวลอื่นได้นะครับ โอเคเหลือกี่แต้มสี่ก็ น่าจะต้อง เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับนะ เตียงโคนหมดแล้วนะครับ โอเค อันนี้ขายได้ไหมเนี่ย ก็สรุปนะครับ ผลกิจกรรมเปิดกล่องนะครับ เจ๊งยับนะครับผม <laughs> อย่าหาทำนะครับ อ่า อย่าหาทำเลยนะครับ ผมไม่แนะนำเลย <laughs> ทำเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วนะครับว่า ถ้ากิจกรรม ก็อันนี้ได้เท่าไหร่นะ สามร้อย เอ็ม นะครับ กับ ร้อยแปดสิบ ประมาณห้าร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย เอ็ม นะครับ ก็ อ่า พวกนี้มีราคา ร้อย เอ็ม นะครับ ก็ได้เป็น หกร้อย เอ็ม นี่นะครับ อ่า ตั้งขาย ก็ประมาณ เจ็ดร้อย เอ็ม นะครับ ถ้ามีคนซื้อให้อะเนาะ โอเค ก็ เรียบร้อยนะครับ กิจกรรมแล้วก็ อัพออร่าโหมดขั้นสุดให้ดูนะครับ นี่นะครับ แหม มันดูน่ากลัวดีนะครับ เนี่ย สามารถ เออ เหมือนวันพันแมนหรือเปล่าเนี่ย ไอหัวโล้นนะครับ เออ เออ วิวัฒนาการ ก็ตัวนี้ครับ Attack สิบ Magic Attack นะ ก็ ก็ ติดเศษ ระบลิกนะครับ สามสิบ นะ จริงๆก็ควรจะอัพไว้ทุกอย่างเนาะ แต่เบื้องต้นก็เราก็เน้นที่ใช้งานก่อนนะครับ ก็คืออย่างเงี้ย อย่างเน้นลงดันก็ ประมาณนี้ก่อนเลยนะครับ เออ เตตัด โหดอยู่นะ เออ อ่ะ ดูนะครับ ผมจะแปลงออร่าให้ดูนะ จาก สี่หมื่น กับ ห้าร้อย นะครับ เพิ่มมา หมื่นสามพัน เลยนะครับ อ่า เป็น ห้าหมื่นสามพัน หมื่นสอง กว่าๆ หมื่นสอง ปลายๆนะ ก็ตีไว้ หมื่นสามพัน เลยนะ โอ้โห ธรรมดาที่ไหนนะครับ เออ แล้วก็นี่นะครับ พอแปลงปุ๊บ นะครับ เวลามันจะวิ่งนะครับเนี่ย อ่า คือถ้าเราใช้งานปุ๊บมันก็จะ นับตรงนี้พอเต็มหลอดแล้วก็จะได้ token point นะครับ อ่า ก็ แล้วแปลง ห้าสิบ วิอย่างเงี้ยก็จะได้ เอ่อ เมื่อกี้มัน เก้าสิบ วิก็จะได้ เก้าสิบ ตัวนี้มันเต็ม สามร้อย เนาะ สามร้อย วินะครับ อ่า โอเค โอ้ ใช้ได้เลยนะครับ อืม เอาผมดูผิดนะ ต้องกดตรงตรงนี้ อ่ะ ชี้ damage ยี่สิบ เจาะเกาะ ยี่สิบห้า แอมอีกสิบนะครับ เพิ่มเวลาอีกสี่วินะ เออ โอเคเลยนะครับ เนี่ย ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะมีอะไรใหม่ๆก็ เดี๋ยวจะมาลงให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็ เจ๊ง <laughs> เจ๊งยับนะครับ เจ๊งยับ โอเคนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ